แต่วันนี้ค่ะวันหยุด work from home อยู่บ้านนะคะวันแต่ด้วยความที่เรากิน Vegan ไง วันนี้ก็เลยจะมาแบบน้ำแยกนะคะสำหรับใครที่แบบไม่กินเนื้อไม่กินไก่มันจะทำให้รสชาติแบบสมุนไพรนิดนึงนะคะก๋วยเตี๋ยวเจก๋วยเตี๋ยว Vegan โอ้โหบอกเลยว่ากลิ่นร้อนมาก เฮ้ยจิ้งจกฉันถ่ายรายการอยู่
ทัก
อย่ามาทักตอนนี้ วันนี้นะคะก็คือกลับมาบ้านคุณแม่นะคะ ที่มีนบุรีนะคะ แล้วก็อันนี้คือคุณน้าน้องสาวแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณน้าชื่ออะไรคะ
น้าหนับค่ะ
และหนับนะคะก็คือเป็นคุณน้าเป็นคุณแม่อีกคนนะคะที่เลี้ยงดูแล้วก็ทำอาหารอร่อยมาก แต่วันนี้ค่ะวันหยุด work from home อยู่บ้านนะคะ วันนี้น้าหนับก็เลยทำเมนู
ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะจ๊ะ ก็คือยังไง ก็คือตุ๋นก็คือไก่ก็คือหนัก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 เลย โปรตีนไก่หนักๆเลยนะคะ แต่ด้วยความที่เรากิน Vegan ไง วันนี้ก็เลยจะมาแบบน้ำแยกนะคะสำหรับใครที่แบบไม่กินเนื้อไม่กินไก่ เหมือนซาร่านะคะ ก็เลยมาดูว่ามีอะไรที่พอจะทำซุปได้บ้าง เมื่อกี้ก็แอบไปดูนะคะ อันนี้น่าจะได้ ต้นหอมน่าจะได้ แล้วก็นี่มะเขือเทศผักกาดน่าจะไม่ได้
ค่ะ
มันน่าจะเหี่ยวทำซุปเนาะ แต่มีผักหนึ่งผักกะหล่ำน่าจะได้ ขิงได้ กระเทียม ไม่เอา แต่เป็นนี้หอมแดงแล้วทุบๆตำๆหน่อยมันจะได้หวานๆมันต้องหวานนัวซุปมันต้องหวานนัวหวานหอมผัก ก็น่าจะประมาณนี้ขมิ้นเราก็ใช้ได้เราใช้ขมิ้นสดเลยดีกว่าแล้วเราก็มีข่าด้วย เราจะใช้ทุกอย่างสดหมดเลยเอาล่ะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ให้มันดำด้วยซีอิ๊วดำให้มันเค็มนิดนึงด้วยเกลือ แล้วก็ให้มันหวานด้วยน้ำตาลปี๊บสุดท้ายก็คือไงบีบมะนาวจบจ้ะ เมื่อกี้อุปกรณ์แนะนำกันไปบ้างแล้ว เมื่อกี้ร้อนก็เลยไปมัดผมนะคะ ตอนนี้โอเคแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเตรียมงานกันเลยดีกว่านะจ๊ะ เมื่อกี้แอบเห็นอันนี้อยู่ในตู้เย็นด้วยไม่รู้หมดอายุยัง เจอหม้อแล้ว อุ๊ย มีหม้อแฝด เฮ้ย
เฮ้ย
ฝาปิด เฮ้ย มายากลปะ เฮ้ย หมดแล้ว
ได้แล้ว
เอาหม้อไหนดีอะเอาหม้อนี้ดีกว่ามีหูจะได้ไม่ร้อนเราได้อุปกรณ์การตุ๋น
ได้ใช่
น้ำก๋วยเตี๋ยวของซาร่าแล้วนะคะ ข้างนอกร้อนขออนุญาตแบบรดน้ำต้นไม้หน่อย เราจะตุ๋นน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็จะใช้ขิง เพราะว่าชอบขิง ไม่รู้ว่ามันมีผลต่อรสชาติยังไงแต่แค่ชอบ เพราะว่ามันจะทำให้รสชาติแบบสมุนไพรนิดนึงนะคะ ในน้ำต้มซุปตุ๋นของเรานะคะ แล้วก็นี่คือหม้อตุ๋นนี่ใส่เครื่องตุ๋นเข้าไปแล้วนะคะ ซึ่งในเครื่องตุ๋นนี้มีอะไรท่อนไม้อันนึงนะคะ
อันนี้ดอกจัน
ดอกจันนะคะ อันนี้ดอกอังคาร อันนี้ดอกเบี้ย
อันนี้
แต่เล่น อันนี้คืออะไรคะในถุง
เขาเรียกเปลือกไม้ใช่ไหมน่ะ
อันนี้ในถุงนี้ก็คือเป็นเครื่องตุ๋นวิธีการปอกขิงก็คือใช้ช้อนได้เลย เพราะว่าจริงแค่ใช้ช้อนขูดมันก็ร่วงแล้วนะคะเทคนิคนะฮะเผื่อใครไปใช้ตามใครอยากกินทั้งเปลือกก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าอร่อยหรือเปล่าก็ไม่เคยลองเหมือนกัน เดือดๆหน่อยเผื่อเวลาเราจะเจอเราก็จะกัดเข้าไป อันนี้คือกระชายนะคะ เขาบอกว่าเป็นสมุนไพร ไม่เคยกินเหมือนกันแต่อยากลองใส่ดู คิดว่ารสชาติมันน่าจะเข้ากันได้แบบแปลกๆ จะได้เผื่อได้รสชาติใหม่ที่ไม่เคยลอง ใส่ไปแล้วนะครับ นี่คือหอมที่เหลือนะคะ ก็คือจะเอามา บี้มันไป The Star ต้องมา บี้มันไป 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 บ้านแม่อยู่ใกล้สนามบินก็เลย จะได้ยินเสียงเครื่องบิน หอมมันจะทำให้น้ำหวานนะ ถ้าเดาไม่ผิด ขอเปิดก่อนนะ ขอเปิดก่อนนะ ภาษาญี่ปุ่นตรงมา คุณน้าทำก๋วยเตี๋ยวไก่ไว้อยู่แล้ว ก็จะมีพวกถั่วงอกเครื่องก๋วยเตี๋ยวไก่พร้อมเส้นก๋วยเตี๋ยวไว้อยู่แล้วแหละ แต่ทีนี้เราก็แค่ทำมันในเวอร์ชั่นของ คนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ ก๋วยเตี๋ยวเจ ก๋วยเตี๋ยว Vegan ก๋วยเตี๋ยวมังก็ได้ หรือก๋วยเตี๋ยวมัง ก๋วยเตี๋ยวมัง <laughs> เหนื่อยนะ อ่ะ ต่อไป เอาต้นตั้งโอละกัน น่าจะได้เหมือนกันนะ มันต้อง adapt คืออะไรที่เป็นรากอะใส่ไปเถอะทุบมันหน่อยก็ได้ ล้างให้สะอาดแม่บอก
เสียงแม่
แม่ชอบว่าเราเป็นคนสกปรกตั้งแต่ออกรายการ แม่ก็เลยทำอะไรให้สะอาดนะลูกดังนั้นก็ทำอาหารกินเองนะแม่ นี่นะคะก็คือเท่าที่มีนะที่จะทำได้ในการตุ๋นวันนี้ ก็ลองดูว่ามันจะไหวไหม ใส่น้ำลงไปนะครับ คงกินคนเดียวไม่ต้องใส่เยอะหรอก นี่แล้วก็ตั้งเตาให้ร้อน เดือดสักพักก็ค่อยใส่ผักปรุงรส เอ้ย ได้แล้วเตาได้แล้วไปค่ะ ขอเตาเธอหน่อย ไว้คอยประคับ อันนี้คือต้องเปิดไฟไหมคะหรือเปิดแล้ว
เปิดแล้วค่ะ
โอเคเปิดแล้ว
เอาแรงก็เปิด
เอาแรงเลยจะได้กินพร้อมกันกับทุกคน ตั้งเตาแล้วเราก็จะปิดฝาหม้อนะคะ รอให้มันแบบสมุนไพรมันอบอวนอยู่ในนั้น แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าต่อไปจะใส่อะไรบ้างขอคิดก่อน เชิญมาตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เราตุ๋นเครื่องไปแล้วนะ รอมาสักพักเรารู้สึกว่ากลิ่นหอมแล้ว ก็เลยอยากจะลองมาดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ แล้วก็แค่เปิดหม้อร้อน โอ้นี่ไงกำลังสู้เลย ทุกอย่างที่เราใส่ไปนะ เราอยากลองชิมซิว่ารสเป็นยังไงบ้าง โอ้โห บอกเลยว่ากลิ่นร้อนมาก มือสั่น จืดมากจ้ะ เพราะฉะนั้นถ้าจืดแล้วนะคะ เบื้องต้น เราจะขอใส่เกลือเข้าไปหน่อย มันไปสู้กับรส รู้สึกอยากเติมเค็มไปก่อนด้วยเกลือ แล้วก็ทีนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไป เราจะใส่นี้จ้ะปึ้ม เดี๋ยวเราจะเอาพวกผักนะที่มีอยู่ที่พอจะแบบใช้ได้ที่ว่าจะทำให้น้ำหวานขึ้น แต่ว่าเราจะใช้ผักนี้ จะหั่นแบบไม่ต้องชิ้นเล็กอะให้มันแบบต้มนานๆหน่อย แล้วก็มะเขือเทศที่เราหั่นไปเมื่อกี้ ปึ๊บ ปึ้ม ปึ้ม โรยเข้าไป ปึ้ม เพื่อให้มันมีความหวานออกมาบ้าง เพราะฉันคิดว่ามันน่าจะหวานนะ ตุ๋นอีกนิดนึง ทีนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันต้องมีความหอมด้วย เราอยากได้ใบนะ เราขอชิมก่อนนะ ลองชิมก้านสิ ใส่ดีป่าวะแต่ใส่มันก็ดูเขียวดีนะใส่สักใบสองใบแล้วกันใบสองใบหนึ่งอุ้ยร้อนเพราะกินสดแล้วมันดูขมแต่มันดูสุขภาพอ่ะการทำอาหารก็เหมือนกันสร้างศิลปะ มันดูดีก็จบถ้าดูไม่ดีก็ทำใหม่ เราจะปรุงรสด้วยซอสทองเหลือง1ช้อน2ช้อนต่อไปเราก็จะใช้ว่ะจะใช้ซีอิ๊วขาว หนึ่งเดียวพอ ต้องอะไรต่อดีซีอิ๊วดำแล้วมันจะทำให้น้ำมันดำขึ้นแล้วมันก็จะให้ความหวาน สักช้อนเดียวพอ ไม่อยากให้ดำมากอยากให้มันแบบ ใสๆขาวๆหน่อยใส่อะไรอีกดีนะใส่อะไรอีกดีชิมก่อนเราจะรู้ รู้ละใส่อะไร ใส่จ้ะน้ำตาลปี๊บได้ไหมจ๊ะ แค่นี้พอ2ช้อนปลายๆเติมเอานอกรอบเอาแค่รู้สึกแบบหวานสะดุ้ง คนให้เข้ากันทีนี้เรารู้สึกว่ามันเริ่มเข้มแล้วสมุนไพรเอาออกดีกว่าเดี๋ยวมันจะขมสมุนไพรเครื่องตุ๋นต้องเอาออกด้วยใช่ไหมคะก่อนเสิร์ฟอ่ะฉันเอาเครื่องตุ๋นออกก่อนที่จะทำต่อไปเพราะว่า รู้สึกว่ายิ่งตุ๋นแดงมันยิ่งขมทีนี้เราก็เคี่ยวเบาๆ
ไปดู ไม่งั้นเดี๋ยวแม่จะคั่วใหม่ หนูทิ้งไปแล้วนะไอ้ซุกจี้กระดาษ
ดีมาก ใส่ไปนิดนึงก็ได้ แต่มันดีแล้วนะมันหวานมากเลยอะโอเคพร้อมมันไม่ได้หวานขนาดมันกำลังดีตุ๋นอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันปะ
ไหนอะแม่ โอ้โหโอ้ยน้ำมันอะมีนะ
ซาร่านะคะก็คือเรามาดูซิ ว่าเป็นยังไงตุ๋นได้ไปสักพักแล้วหลังจากที่เติมผักเข้าไปอุ้ยตาดีมากทีนี้นะคะก็ชิมรสนิดนึง กลมกล่อมกลมกล่อมแบบหลับไปเลยวันหนึ่งอันนี้ขออนุญาตเอาออกก่อนนะคะเพราะว่าเครื่องตุ๋นน่าจะพอดีแล้วล่ะเพราะเดี๋ยวจะเข้มเข้มเข้มไปจะไม่ได้รสชาติของความหวานน้ำผักนี่คิดเองคิดเองเออเองตอนนี้รู้สึกเหมือนจะกินแต่สมุนไพรแล้วเนี่ย ไปมันจะไม่กินท่อนไม้ออกไปออกไปหมดแล้วเนาะ มันก็ได้อะมันได้แล้วนะฉันว่าฉันพอใจแล้วแต่ขออีกชิมสักทีนึง สุดท้ายละเติมเกลือแบบไอโอดีนสุดท้ายแล้วก็เพิ่มความโอมามิเพิ่มความอูมามิด้วยพริกไทยป่นจันทร์ ใส่ไปนิดนึง โอเคพอแล้วทีนี้ก็ชิมครั้งสุดท้ายก่อนปิดหม้อ อูมามิฟาดาบะเฮปาเฮบะสบะเฮฮาราบะโซโฮราสบะเฮราบะฮาราฮา เฮ้ยแต่ว่าไปแล้วเนี่ยนะมันอร่อยจริงๆเลยนะเธอก่อนนะจ๊ะ อุ่นความหอมมันไว้ข้างในแล้วเราจะไปตั้งหม้อไว้ข้างนอกค่ะนี่คือน้ำก๋วยเตี๋ยวของซาร่า ดูหน้าตานะจ๊ะ ว้า เอาค่ะ คือตอนนี้ก็คือแอบไปเห็นเห็ดหูหนูนะฮะ จะเอามาลวกพร้อมกับเส้นก๋วยเตี๋ยว กรุบกรับพอสมควรเลยทีเดียวเธอกินไก่ลืมกินอย่าลืมกินตีนด้วยนะ
ทำได้แล้วลูกก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
แม่เขาทำตีนไว้ด้วยอย่าลืมนะกินตีนมันด้วยนะ อร่อย บอกเลยว่ามีคอลลาเจน เดี๋ยวเราสะดุ้งทีเดียวในน้ำร้อนแล้วก็สะแดงเลย เสียงดังเหลือเกินถ่ายทำรายการอยู่ นี่แหละค่ะก็คือ
production ใหญ่
production ที่บ้านก็คือคนที่บ้านเขาชอบพูดคุยกันเสียงดังแบบกลัวแบบคนข้างบ้านไม่ได้ยินนะแต่ก็ไม่ต้องเป็นเส้นมากก็เดี๋ยวหาก๋วยเตี๋ยวไม่เจอเจอแต่เห็ด อย่าหั่นนิ้วนะคะถ้าหั่นนิ้วปุ๊บมันจะเลือดออก เฮ้ยจิ้งจกฉันถ่ายรายการอยู่
ทักทัก
อย่ามาทักตอนนี้ฉันรู้มันอร่อยเธอทักขนาดนี้เธออยากกินละสินะขนาดจิ้งจกยังอยากชิมหรือว่าทักบอกอย่าทำ
<laughs> หยุด
เดี๋ยวเราลวกกับเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ใส่ผักสดปรุงรสกินได้เลยเมื่อกี้เราก็ทำน้ำซุปเสร็จไปแล้วนะคะต่อไปเราจะมาลวกเส้นแล้วค่ะเอาเส้นอะไรดีจ้าวันนี้แม่บอกว่าให้รองด้วยผักกาดหอม ต่อไปก็คือลวกเส้นอันนี้คืออะไรนะคะเส้นหนูจะใช้เส้นเล็กต้องใส่ตะกร้อปะ
คนละตะกร้อ
ใส่แล้วตะกร้อฉันจะเอาประมาณเยอะไปไหมหรือน้อยไปเห็นปะ ฉันมีเห็ดด้วยเห็ดสะดุ้งอี อ่ะแล้วก็ลวกทุกอย่างเข้าไปในนี้นะคะลวกเข้าไปน้ำตื้นนะคะ ใครที่มีหม้อใหญ่นะคะก็แนะนำชอบจังหวะการสะบัดเส้นมากเลยเวลาลวกก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่นะมันจะว้าวโอ้ยฉันนั้นถูกอุ้ยมันยังแข็งอยู่เลยค่ะหรือมันแข็งเนี่ยแหละหรือมันก็จะย้วยใช่ไหมคะ บอกบารับโชคโอ้โหโอ้โห คืออะไรเนี่ยแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวถ้าชอบก็ใส่เยอะๆชอบกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
แล้วก็ใส่แบบสดๆเข้าไปนิดนึงให้มันมีความกรุบๆโรยต้นหอมผักชีท้ายไคลแม็กซ์ของเราอยู่ด้านนอกค่ะไป
เตี๋ยว
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าใครจะกินอะไรก็เชิญ นี่นะคะเราก็จะตักน้ำตุ๋นผักที่เราอุ้ยกำลังร้อนๆเลยโอ้โหหอมสมุนไพรมากจริงๆเรากินคนเดียวเราก็ตักหมดเลยก็ได้กินได้ทุกอย่างเลยนะที่อยู่ในหม้อนี้ โอ้โห นี่นะคะก็ สุดท้ายก็ขอโรยอีกนิดนึงนะคะเพื่อหน้าตาสวยๆแล้วก็โรยพริก นึงเหมือนหกอ่ะนี่เราก็จะมา ชิมกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่าเสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเห็ด Vegan ลองชิมแบบไม่ปรุงก่อนทีนึงโอ้โหเส้นกำลังดีเลยแล้วกระเทียมเจียวมันกำลังแบบฟูขึ้นมา ยุ่ยอะค่ะเส้นกำลังดี เธอได้กินไหมเธอได้กินไหมคลุกเคล้าให้เข้ากันขออนุญาตชิมนะคะ เธอมันดีมาก ฉันไม่ได้โม้อ่ะ ฉันขออนุญาตกินก่อนนะคะ คือมันดีมาก คือเหมือนก๋วยเตี๋ยวจริงเลยอ่ะ ก็ก๋วยเตี๋ยว
แค่ไม่มีเนื้อ
มีเนื้อไง แล้วก็รสชาติมันคือก๋วยเตี๋ยวเลย ชิมทุกอย่างเมื่อกี้ชิมน้ำไปแล้วผ่าน เส้นนุ่มกำลังดีมาก ผักก็กำลังหอม หอมสมุนไพรกำลังดิบๆกึ่งดิบกึ่งสุกบ้าง เป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายกินง่ายอร่อยด้วย แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเพิ่มแบบพวกเต้าหู้ทอดอะไรก็ได้ที่เป็นโปรตีนจากพืชก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้นะคะแต่ก็คืออันนี้ก็คือว้าวแล้วอะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าเกิดสนใจอยากให้ลองทำเมนูไหน เป็น Vegan หรือว่าเป็นเมนูไหนที่แบบอยากลองใหม่ๆ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ใต้คอมเมนต์นี้ แล้วก็ถ้าเกิดยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ทางการปะ เข้าใจคนทำรายการอาหารเวลาแบบตากล้องอ่ะ เห็นคนกินอ่ะ หรือไม่ก็เห็นได้กลิ่นอะไรอร่อยๆหิวไหมมีกลืนน้ำลายได้เหมือนกันนะ ช่วงระหว่างรอก๋วยเตี๋ยว ให้เธอเห็นการกินก๋วยเตี๋ยวที่อร่อย โอ้โห ตักไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้ไม่น่าจะใส่โต๊ะได้
กินข้าวก็ต้องกินหวานนะคะ วันนี้ก็เป็น นี่เค้กกล้วยหอม Vegan วอลนัทจากชิมซื้อชิ้นหนึ่งก๋วยเตี๋ยวก็อุ้ยหู texture ยวบนุ่มมาก
อาจารย์
นี่จิ้งจกยังทัก ดูหน้าตาสิ ดูหน้าตา หอมหวาน ผ่าน นั่งกินไปเพลินๆนะคะชิละ texture นุ่มมาก หอมกล้วยหอม กินข้าวบ้านแม่ก๋วยเตี๋ยวบ้านสวน
นานไหมนานกินจนฝานี่แตกจำได้